สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรีชนะพันธ์ครับ สวัสดีวันเสาร์พี่น้องโอ้ยลมแห้งมื้อนี้ลมคักอีหลี เลยเอาเจ้า โกสุมนะพี่น้องออกมา เล่นนะครับนี่กำลังเหียกอยู่ เสียงเหียกครับพี่น้อง กำลังเหียกอยู่นี่แหละครับผม เป็นนกค่อนข้างที่จะปากเบานะครับใส่พอพอหานาทีกะ กะคันโยนกะเหียกให้ได้ยินนะพี่น้องเพราะว่านกป่าอยู่ไกลๆนะครับ ก็ขนาดเป็นเชลย ได้เชลยแค่สองแต้มนะพี่น้อง ก็คือว่าล่ะครับแนวนกอายุกงหลาย แต่ว่าเสียข้อเดียวคือจดบ่คู่ครับ <laughs> บ่เป็นหยังพี่น้องว่าแต่ขึ้นต้นไม้มันขันเร็วนะครับ คันนกขันช้าอยู่นำผมบ่ได้พี่น้อง เอารอลุ้นนำกันครับผมหาเทียหมานครับมื้อนี้วันหยุดครับผมลมแรง ผมสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรีชนะพันธ์ครับเจ้าโกสุม จัดแล้วพี่น้องเป็นสมงครับจังเหยียบให้ ขออนุญาตเอาตัวตนลงเมืองเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้องครับผมเจ้าโกสุม เฉลยแต้มที่สามนะครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้วเอ้า คักคักคักมานี่ ท่านนี้ขออนุญาตปลดโตตนเฉลยกันนะพี่น้องเด้อ ครับผม เนี่ยครับแต้มที่สามแล้วครับผมมื้ออื่นสิพาไปไม้ปลาจีนนะครับอำเภอบ้านสร้างจังหวัด ปราจีนบุรีครับผม เจ้าโกสุมขึ้นใหม่ที่สองพี่น้องนะครับ มหันมานแล้ว ก็ ปล่อยเฉลยขึ้นสู่ธรรมชาติพี่น้องนะครับบ่บ่มักนะครับเสียงน้อยๆบ่มักบ่มักก็เลย ปล่อยนะครับแล้วก็ เอาโจโกสุมขึ้นต่อพี่น้องใส่ค้อนเก่านั่นล่ะ มีนกเขาไปจับอยู่หันสองสามตัวอยู่ครับมาเตรียมมัน ค้อนแรงพี่น้องครับผม จะเน้นรอดูน้ำกันนะครับเด้อ สำหรับนกฝึกครับ จากอำเภอโกสุมพิสัยมหาสารคาม มาอยู่ผมแต้มที่สามแล้วพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็เริ่มปากเบาแล้วครับแท่งสาวขุนว่าพ่อหาหน้าที่กับขัน แต่มื้อนี้แดดแห้งพี่น้องแล้วก็ลมแห้งนะครับอากาศบ่ค่อยร้อนหรอกแต่มันลม ลมคักอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้นเบิ่งครับว่าสิเป็นจั่งใดมื้อแลง